สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ <laughs> วันนี้มาเจอลูกพี่ใหญ่ครับผมลูกพี่ผมเองครับ ป๋าหยัดครับ ผู้กว้างขวางแห่งสองชั้นครับผม control เจ้าคูโบต้ายู ห้าห้าครับผม เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสาม หนึ่งหกหนึ่งสามครับ หนึ่งหกขีดสามตัวนี้ โอ้โหครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่เหลือเกินครับดูต้นไม้นะครับ จะเอาต้นไม้นี้ให้ล้มครับผมโอ้โหสุดยอดมากครับ ฝีมือครับผม แล้วก็คันนี้ครับเราเปลี่ยนปุ้งกีมาเป็นปุ้งกีใหญ่ครับเพราะว่าของท่านทำธุรกิจขนดินขายครับแต่ว่าใช้เป็นปิกอัพครับ วันนี้มีงานด่วนงานพิเศษครับผม โอ้ ลูกพี่เราในใจใหญ่เหลือเกินครับผม ตัวเล็กแต่ใจใหญ่เหลือเกินครับ อือหือ ไม่กล้าให้ลูกน้องขับก็ต้องขับเองครับ อ่าอ่า กับการที่จะเคลียร์ต้นไม้นี้ออกครับเอาให้ล้มครับเนาะ ก็ใช้วิธีการขุดรากครับนี่ฮะ ตัดรากให้ขาดกันครับผมเนาะรากฝอยครับผมแล้วก็ค่อยใช้การดันอ่าต้นไม้ให้ล้มไปฝั่งด้านนู้นครับเนี่ย โอ้ ใจใหญ่เหลือเกินครับผม กับเจ้าคูโบต้าครับ ตัวนี้ห้าห้าครับผม อ่ะลองดูครับลองเกตดูก่อน อ่าครับ ยังครับยังครับ ไม่ธรรมดาครับผมคนนี้ ใจใหญ่จริงๆครับผม ใจใหญ่มากๆครับกล้าที่จะเล่นกับของใหญ่ครับผม โอ้ ปุ้งกีอย่างเงี้ยครับผมจะเปลี่ยนมาจากปุ้งกีแต่ก่อนเป็นตัวเดิมเป็นตัวเล็กครับเนาะแต่ถ้าจะขุดดินขายหรือว่าขุดดินใส่ดำเนี่ยฮะใช้ตัวนี้สบายเลยครับอ่าปุ้งกีนี่เท่ากับตัวหกสิบหรือเจ็ดสิบเลยครับผมเนาะปุ้งกีใหญ่ครับผม นี่ฮะขุดดินได้อย่างสบายเลยครับ นี่ฮะดูสิครับผมดูสิครับ ดูความแรงครับผมของเจ้าคูโบต้าครับผม อ่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับรถครับ ขึ้นอยู่กับทักษะคนครับผมกับความแรงความเร็วครับผม โอ้กัดฟันครับกัดฟันบังคับครับผมตะบี้ตะบันบังคับครับ นะเอี้ยวไปทั้งตัวครับผม <laughs> มา ลุยครับผมสู้กันไป นี่ครับ ธรรมดาซะที่ไหนครับผม ต้องมีทักษะในการเอาออกครับผมเนาะ อ่าเรียกว่าคันเล็กแต่ใจใหญ่ครับ มันขึ้นอยู่ที่คนขับครับผม ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่รถครับ ว้า สับอย่างเดียวครับสับไม่สนครับสับแหลก ของจริงครับผม สับกระจายเลยครับผมไม่สนนะฮะ บูทเบิร์ดไปหมดแล้วครับ <laughs> อ่ะมาลอง test อีกรอบหนึ่งครับว่าจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวตรงนี้เกาอีกรอบหนึ่งกันเนาะ อ่าดึงตัดรากออกก่อนครับรากฝอยออกก่อนแล้วก็ จะลองดูอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับผม แล้วก็อยากเพื่อนๆมารอชมผลงานของเจ้าคูโบต้า ยู ห้าสิบห้า คันนี้ครับเป็นรุ่นเก่าครับผมเนาะไม่มีแอร์ไม่มีตู้แอร์ครับ ใช้แอร์พัดลมใช้แอร์มาจาก อ่าใช้แอร์ธรรมชาติครับผม มาดูกันครับ ว่าทักษะคนขับทักษะเถ้าแก่นี่จะเอายังไง ที่จริงแกเป็นคนมีตังค์ครับแต่แกทำตัวเหมือน บ้านๆครับผมนี่ฮะ โอ้โหแดดครับ คลิปนี้เราจะเอาดูให้จบครับจะดูว่า ลูกพี่ผมจะเอายังไง จะเอาลงได้หรือเปล่าครับผมกับ ต้นไม้ต้นนี้นะกับเจ้าคูโบต้ายูห้าห้าครับผม ตัวนี้เปลี่ยนปุกกี้มาก็ดูดีครับดูดูใหญ่ดูทรงพลังมากนะครับเนี่ยฮะเราถ้าเราจะขุดดินขายจริงๆเราต้องหาวิธีหรือว่าถ้าเราจะทอยดินช่วยผมว่าจะต้องสั่งมาเปลี่ยนแล้วครับทอยดินช่วยเรื่องของการขุดอ่าถ้าเราจะขุดทำเหมือนว่าอนาคตเราอาจจะมีธุรกิจในการขุด ดินขายบ้างก็ได้ครับผมว่าหากันไปเนาะ หากินไป ตอนนี้หากินโลกออนไลน์เอาไปกินหมดแล้วครับพวกเรามีนะอาชีพที่ยังพออยู่ได้คือนี้ฮะ หากินตามท้องไร่ท้องนาครับผม มาดูซิว่าจะทำยังไงเนี่ยโอ้โหอุ้มหนึ่งนะ เป็นปุ้งกี ขนาดน่าจะเจ็ดสิบเซนครับผมตัวเนี้ย ท่านบอกว่าหมื่นกว่าบาทครับจะลองสั่งดูครับว่าเท่าไหร่กันเนาะ นี่เออ ธรรมดาซะที่ไหนฮะ นี่ฮะ มาดูใกล้ๆครับกับคูโบต้ายูห้าห้าครับทรงพลังนะครับผมไม่ธรรมดาครับผม และเจ้าของคนขับก็ไม่ธรรมดาขับแบบไม่ธรรมดาเลย เล่นไม่ทนุถนอมเลยครับจะจับอย่างหนักเลย ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ครับอันตราย Control ไปทั้งตัวครับผมไม่ใช่ว่า control แต่มือครับผมคน control นี่คือไปทั้งตัวเลยครับ เดี๋ยวอยู่มุมไกลๆนะครับผมมันร้อนครับผม เดี๋ยวจะดูตอนเจ้าคูโบต้ายูห้าครับ ใช้ ปุ้งกีดันนะว่าจะเป็นยังไงครับเนาะ คนขับฝีมืออยู่แล้วครับผมแต่ว่าเรื่องของรถครับจะเอาลงหรือเปล่าครับ เจ้าคันเล็กครับ อ่า นี่ฮะคนเราใจใหญ่ครับผม มาดูกันครับผมว่า เท่าแก่จะเอาลงยังไงครับวันนี้ อ่ะ ทักษะของเขาครับผม อ่ะมาดูกันครับว่า ลูกพี่ใหญ่จะเอายังไงกันดูว่า ใจนะใหญ่จริงครับแต่ว่ากำลังรถจะถึงหรือเปล่าครับผมเราดูก่อนครับว่า ใจใหญ่จริงครับแต่ว่าเรื่องของพละกำลังรถแล้วก็เรื่องของเนี่ย จะโค่นต้นนี้ได้หรือเปล่าครับผม ใช้รถเล็กทำงานใหญ่ก็เครียดไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าหน้าเครียดเลยครับ อ่าไม่ยอมให้ลุงรองทำด้วยครับผมเนาะ มาทำเองครับเพราะว่าไม่มั่นใจฝีมือลุงรองครับแต่มั่นใจฝีมือตัวเองครับผม ทักษะเขาในการขุด หรือว่าทักษะในการอ่า เอาต้นไม้ลงครับเขามีทักษะครับมีวิธีการของเขาครับเนาะ มาดูสิครับว่า จะออกมาแบบไหนครับผมจะออกมารูปไหนครับผม ต้นนี้ยังพอว่าครับแต่ต้นนี้สิครับผม เบอร์เริ่มเลยครับ มาเอาแล้วครับ มาลองกันดูครับมาดูกันว่า จะลงหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวครับ กับเจ้าคูโบต้ายูห้าห้าครับผมจะล้มต้นไม้ต้นนี้ได้หรือเปล่าครับมาดูกันครับ นี่ฮะโอ้นี่ครับทักษะคนขับครับ ปรมาจารย์ด้านการขับรถน้อยครับ <laughs> เอ้ายังอีกบ่ครับ ไอเราลุ้นครับผมใจจดใจจ่อครับอยากดูครับผม อ่ะ ว่า คันนี้ ทำเงินได้มหาศาลครับผมทำเงินมาเยอะแยะมากมายครับ ธุรกิจของทีมงานคนสร้างเมืองครับผม อยู่ที่เทศบาลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โอ้กว้างขวางในละแวกพื้นที่ตรงนี้ฮะ รับเหมาก่อสร้างทั่วที่ทั่วแดนครับทำไปทั่วครับผมอ่ะมาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับเอ้า หนึ่งสอง อ้าวเทสก่อนครับหาที่ก่อนเอ้าโอ้โหโอ้โห สุดยอดครับ เอา เอาอีกนิดนึง ตั้งลำใหม่ครับ เอาเอาโอ้โหครับเป็นไปได้ไงครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอา เดินหน้าพี่เอาโอ้โหโอ้โหครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ โอ้โห ไม่น่าเป็นไปได้ก็เป็นไปแล้วครับผมกับเจ้าคูโบต้ายูห้าครับ control โดย เถ้าแก่หยัดครับผมถือว่า สุดยอดครับ ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละฮะ ว้า สุดยอดสุดยอดครับ ถึงบอกว่าไม่กล้าให้ลูกน้องขับเพราะว่าอันตรายว่างั้น อ ของแท้อยู่นี่ครับผม สุดยอดสุดยอดครับเนี่ย หน้าตาเถ้าแก่ครับ เกร็งไปทั้งตัวครับ control นี่เอี้ยวทั้งตัว เรียบร้อยครับผม อ๋อ ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ครับเป็นไปได้เฉยเลยครับผม นี่ฮะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับผม อ๋อ ของจริงอยู่นี่ครับ มา ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับวันนี้เราอยู่กับทีมงานคนสร้างเมืองครับกับเถ้าแก่หยัดครับเนาะ ผู้คำบอดในวงการรถขุดแล้วก็ทีมงานรับเหมาก่อสร้างครับ รับทำทุกอย่างครับผมนี่ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราครับผมเนาะให้กำลังใจพวกเราครับกับทีมงานสวัสดีครับ